ค่ะคุณผู้ชมมาดูต่อกันที่ฤดูกาลแห่งการประกวดนางงามกันหน่อยดีกว่าตอนนี้เวทีเล็กเวทีใหญ่ทั้งระดับจังหวัดระดับประเทศเนี่ยเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่อย่างที่รู้กันเมื่อวานนี้โอ้โหดราม่าร้อนแรงเหลือเกินสำหรับนางสาวสมิหลาประจำปี 2020 นี้นะคะก็รู้ๆกันไปอยู่แล้วเราเล่าเรื่องความซีซัดกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้จะพามาฟังมุมมองของตัวแม่นางงามอย่างพี่บุ๋มปนัดดากันหน่อยค่ะเธอบอกว่าทั้งในฐานะนางงามและพิธีกรเนี่ยงานประกวดแบบนี้เจอมาแล้วล่ะทุกประสบการณ์เลยนะคะสมัยก่อนนะไม่ได้หมายถึงเวทีนี้นะความแซ่บเนี่ยมันมากกว่านี้อีกถึงขั้นที่แย่งไมค์ไปจากมือก็มีทั้งที่เป็นรายการสดก็เจอมาแล้วนางงามมาโวยวายวีดวายชี้หน้าด่าผู้เข้าประกวดที่เข้ารอบก็เคยเจอมาแล้วค่ะพอเห็นเคสของนางสาวสมิลาเนี่ยเธอบอกเลยว่านึกถึงเหตุการณ์เก่าๆอยู่เหมือนกันค่ะพี่บุ๋มบอกเลยว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยควรพูดคุยกันหลังเวทีมากกว่าพอใจหรือไม่พอใจตรงไหนไปเคลียร์กันให้จบส่วนน้องนางงามที่มาทวงสิทธิ์เธอเข้าใจที่ต้องทำแต่ก็อยากจะให้มีสติมากกว่านี้จะได้ดูน่ารักกว่านี้ค่ะเดี๋ยวไปฟังนางงามตัวแม่พี่บุ๋มปนัดดากันหน่อยจ้า
ก็เห็นใจนะน้องที่ตกรอบ แน่นอน แต่ มันทำให้ดูหนูดูไม่ดีลูก ที่หนูออกมาวีนแบบนั้นหนูควรให้พี่เลี้ยงหนูออกมาพูดแทนเพราะคลิปนี้มันจะอยู่กับหนูตลอดชีวิตไอ้คนเข้ารอบก็คงรู้สึกไม่ดีไอ้คนตกรอบตอนนี้ก็คงรู้สึกไม่ดี นางงามเดินสายก็ไม่ได้ผิดนะ มันเป็นอาชีพที่สุจริต มันเป็นอาชีพที่สนุกสำหรับ <coughs> เหมือนไปประกวดร้องเพลงอะเพียงแต่ว่าถ้ามันมีประวัติที่ไม่ดีต่างหากอันนั้นคือผิดถูกปะ
นอกจากนี้ค่ะพี่บุ๋มเองก็ยังชื่นชมไปยังพิธีกรในงานอีกด้วยนะคะบอกว่ามีสติคุมสถานการณ์ได้ดีค่ะเพราะว่าพิธีกรเนี่ยก็ถือว่าเป็นหัวใจของงานนี้เลยเรื่องใครจะโกงใครจะล็อกมงเนี่ยไม่ใช่หน้าที่พิธีกรค่ะแต่การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าต่างหากที่สำคัญและเขาก็ทำมันออกมาได้ดีนั่นเองนะคะ เอาจริงๆในเรื่องของการล็อกมงในเรื่องของการประกวดเนี่ยมีมาเยอะและไม่ใช่เฉพาะแค่เวทีนี้แล้วก็มีมาอย่างยาวนานแล้วด้วยนะคะอยู่ที่ว่าณจุดนั้นเนี่ยจะมีใครกล้าพอที่จะท้วงติงอะไรหรือเปล่า
ตอนนี้ในโซเชียลก็แบ่งกันเป็น2กระแสกระแสหนึ่งก็บอกว่าเข้าใจน้องนางงามนะโอ้โหคะแนนมันมาขนาดนี้แล้วทำไมไม่เข้ารอบอีกกระแสหนึ่งก็บอกว่าน้องนางงามมีสติหน่อยทำเกินไปหรือเปล่าแบบนี้เนี่ยเป็นสาวงามที่
ใช่ค่ะ
มีสมองไหม
ก็แรงเหมือนกันนะคะแต่ว่าฟังที่พี่บุ๋มบอกเอาไว้ก็คือถือว่าเป็นอีกทางออกหนึ่งที่ดีอยู่เหมือนกันค่อยพูดค่อยๆคุยกันนะคะ
ในโซเชียลเขาวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้